กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและผู้ที่คลั่งไคล้การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่วงของ Crypto Today สำหรับข่าววันนี้เป็นตัวเลขล่าสุดสำหรับวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ทางเราขอเชิญเพื่อนๆชุมชนชาว Hyaena เข้าร่วมกิจกรรม CoinEx Spotlight ครั้งที่ สอง เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการรวมกันของ เอ ไอ และสกุลเงินดิจิตอลมีผลกระทบอย่างไร โดยหลังจากที่ Bitcoin ได้กลับมายืนเหนือ สี่หมื่น อีกครั้ง ทิศทางของตลาดในอนาคตจะเป็นอย่างไร มีตัวชี้วัดอื่นใดอีกบ้างที่ควรค่าแก่การรอคอย นอกจากนี้เพียงทำตามข้อกำหนดของเกมเชิญเพื่อนๆเข้าร่วม Space และรับรางวัลสูงสุดมูลค่ากว่า ห้าพัน อี ที ซี โดยกิจกรรมจะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคม เอาไว้เจอกันใน Space รับรองว่างานนี้สนุกแน่นอน โดยในวันนี้เราขอเปิดขึ้นมาด้วยดัชนีความโลภและความหวาดกลัวในตลาดของสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลก หรือตัวเลข Fear and Greed Index อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบหก ในฝั่งของมูลค่าตลาดของสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกสำหรับวันนี้อยู่คิดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ โดยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และ แปดสิบแปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเปลี่ยนแปลงเมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้วนะวันนี้มูลค่าของ Bitcoin อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสาม พันล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็น สี่สิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันมูลค่าของ Stablecoin อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด พันล้าน และมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดคริปโตทั่วโลก ในฝั่งของ Bitcoin Halving นับถอยหลังปี สองพันยี่สิบสี่ การลดรางวัลของบล็อก Bitcoin จาก หกจุดสองห้า เป็น สามจุดหนึ่งสองห้า เหรียญตามปกติ ยังคงเหลือเวลาอีก หนึ่งร้อยสามสิบ วัน สิบ ชั่วโมง โดยจำนวนบล็อกปัจจุบันของ Bitcoin นั้นอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบแปด บล็อก จำนวนบล็อกก่อน Halving อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บล็อก ล่าสุดในวันนี้ราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท โดยล่าสุดเช้านี้การบันทึกอัตราการเผาไหม้แบบเรียลไทม์ของโทเค็น Terra Classic LUNC อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ล้าน สามร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดหกแปดสาม โทเค็น LUNC โดยในวันนี้อัตราการเผาผลาญโทเค็น LUNC นั้นได้ทำการเผาผลาญ LUNC ไปแล้วกว่า สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง โทเค็นอุปทานทั้งหมดของโทเค็น LUNC ล่าสุด ตอนนี้ยังคงอยู่ที่ หกล้านล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสามล้านเก้าแสนหนึ่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบหก โทเค็น อุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ ห้าล้านล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดล้านเก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด โทเค็น โดยมีปริมาณการตลาดของ LUNC นั้นยังคงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ดสอง ยู เอส ดอลลาร์ โดยล่าสุดเช้านี้อัตราการเผาผลาญแบบเรียลไทม์ของโทเค็นชิบะอินุจากเว็บไซต์ชิบะเบิร์นล่าสุดวันนี้การเผาผลาญได้ติดลบลงไป เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยการเผาไหม้ทั้งหมดจากการจัดหาเริ่มแรกอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ล้านล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด โทเค็น โดยอุปทานโทเค็นรวมสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านล้านเก้าแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด โทเค็น อุปทานทั้งหมดของโทเค็นชิบะอินุอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านล้านสามแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสองล้านห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบแปด โทเค็น โดยอุปทานหมุนเวียนทั้งหมดณขณะนี้อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ ล้านล้านแปดแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม โทเค็น โดยตัวเลขการเดิมพันของโทเค็นชิบะอินุล่าสุดเช้านี้อยู่ที่ แปด ล้านล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โทเค็นชิบะอินุ ในฝั่งทิศทางราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC ล่าสุดเช้านี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเราอยู่ในโซนสีเขียวเตือนนักลงทุนถึงการถูกเทขายหรือการเปลี่ยนทิศทางของเหรียญในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงตัดผ่านต่ำอยู่อยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาลงในระยะสั้นเรายังคงมองว่าหากเหรียญถูกเทขายลงมานั้นระดับแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ระดับราคา หนึ่งหกห้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และแนวรับครั้งที่สองหากเหรียญยังคงถูกเทขายล่วงลงมานั้นเรายังคงมองว่าอยู่ที่ระดับราคา หนึ่งสามเก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และระดับแนวต้านที่สำคัญหากเหรียญพุ่งขึ้นไปนั้นอยู่ที่ระดับราคา สองสองสี่ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ ในฝั่งทิศทางราคาของเหรียญมีมโทเค็นชิบะอินุล่าสุดวันนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาบวกเพิ่มขึ้นมา สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดแม้ว่าในช่วงของวันก่อนหน้านี้ทิศทางของ เอ็ม เอ ซี ดี จะทำการโค้งงอเพื่อตัดผ่านกับระดับเส้น Signal Line แต่ล่าสุดวันนี้หลังจากที่ราคาของโทเค็นชิบะอินุได้พุ่งสูงขึ้นได้ผลักดันให้ทิศทางของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงแหงนหน้าขึ้นเหนือระดับเส้น Signal Line อีกครั้งโดย confirm จากสัญญาณของ Volume เอ็ม เอ ซี ดี ที่เพิ่มขึ้นมาเหนือระดับของเมื่อวานนี้ โดยล่าสุดตอนนี้เรายังคงมองว่าระดับแนวต้านที่สำคัญสำหรับโทเค็นชิบะอินุนั้นอยู่ที่ระดับราคา หนึ่งศูนย์สามสี่ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และถ้าหากเหรียญพุ่งขึ้นไปได้นับนั้นระดับแนวต้านที่สำคัญของชิบะอินุอยู่ที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้สัญญาณของชิบะอินุนั้นยังคงมีแรงซื้อค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียว และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ